ไปดูท่อนสุดท้ายนะคะของสะพานข้ามแม่น้ำมาเก๊า-ไทปาแห่งที่ 4 ได้รับการเชื่อมต่อกันเป็นที่เรียบร้อย ถือเป็นการเสร็จสิ้นโครงสร้างหลักของสะพานแห่งนี้เลยค่ะไชนา มีเดีย กรุ๊ปรายงานว่าท่อนสุดท้ายของสะพานข้ามแม่น้ำมาเก๊า-ไทปาที่เชื่อมระหว่างคาบสมุทรมาเก๊ากับเกาะไทปาของมาเก๊าได้รับการเชื่อมต่อด้วยความเรียบร้อยถือเป็นการเสร็จสิ้นโครงสร้างหลักของสะพานแล้วหลังจากที่มีการปิดสะพานแล้วก็เร่งทำงานเสริมดาดฟ้าสะพานซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมิถุนายนของปีนี้สำหรับสะพานข้ามแม่น้ำมาเก๊า-ไทปาแห่งที่ 4 มีความยาวกว่า 3 กิโลเมตร เชื่อมไปยังพื้นที่ถมทะเลของโซน A และโซน E ในเขตเมืองใหม่ของมาเก๊ารวมทั้งเกาะเทียมของสะพานฮ่องกง-จูไห่มาเก๊า สะพานแห่งนี้จะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อสำคัญของระบบขนส่งในเขตเมืองมาเก๊าและมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยบรรเทาความแออัดของการจราจรทั้งยังช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษกวางตุ้งฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าได้ด้วยค่ะ